สงกรานต์ปลื้มผลงานแสดงน้องปีใหม่ชื่นชมแม่แอฟบีฟเก่ง ออกอากาศให้ได้รับชมกันไปแล้วตอนแรกสำหรับละครเรื่องวันทองละครพีเรียดแฟนตาซีฟอร์มยักษ์ของช่องวัน 31 ดัดแปลงมาจากเสภาขุนช้างขุนแผนนำแสดงโดยใหม่ดาวิกา ป้องณวัฒน์ ชาคริตแย้มนามและนักแสดงมากฝีมือคับคั่ง หนึ่งในนั้นก็คือน้องปีใหม่เอวาริน เตชะณรงค์ลูกสาวแม่แอฟ ทักษอรซึ่งน้องปีใหม่นั้นได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนละครเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ และล่าสุดในอินสตาแกรมของคุณพ่อสงกรานต์ก็ได้โพสต์ชื่นชมผลงานการแสดงเรื่องแรกของน้องปีใหม่ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า เป็นอย่างกันบ้างครับกับการแสดงครั้งแรกของหนูปี พี่ๆใน Twitter น่ารักมากครับ โดยมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากชื่นชมผลงานการแสดงเรื่องแรกของน้องปีใหม่ พร้อมทั้งชมไปถึงแม่แอฟ ทักษอรคุณแม่ด้วย เพราะคงต้องช่วยติวการแสดงให้ลูกสาวอย่างเข้มข้นแน่ๆ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ